สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลอันอีกแล้ว วันนี้อันมีเจ้าคนนี้เลยครับ เป็น ISUZU FTR สองสี่ศูนย์ ตัวนี้เป็น หก ล้อเพลาเดียวสำหรับใครที่อยากได้รถหัวลาก ผ่อนสบายๆ ต้องจัดคันนี้เลยครับ เพราะยางคู่หน้าอันก็เปลี่ยนให้ สอง เส้น และที่สำคัญแบตเตอรี่ก็ยังเปลี่ยนให้ สอง ลูกนะครับ เก็บงานให้สวยๆแบบนี้ บังกันฝุ่นนะครับ แล้วก็มีบังโคลนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ด ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลย และที่สำคัญตัวนี้นะครับผมผมเก็บงานให้ใหม่ด้วยรอบคันพ่นกันสนิมและฟูสปา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าภายในสวยขนาดไหนนะครับ และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมผมฟูสปาให้ภายในและภายนอกด้วยนะครับผมเบาะนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย ถ้าตรงไหนขาดเราเย็บให้นะครับ ถือว่าเราเก็บงานให้ลูกค้าได้ใจลูกค้าแน่นอนสำหรับเกียร์ตัวนี้เจ้าคันนี้เป็นเกียร์หก สปีดนะครับ แล้วก็สำหรับวิทยุผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าไมล์น้อยมาก เออ อยากรู้เท่าไหร่เข้ามาดูที่ศรีราชานะครับผมเส้นเขาตะแบกเลยนะครับ เลยเขาตะแบกลงเนินมาก็เจอร้านเราอยู่ทางซ้ายมือ มีรถ ให้เลือกเยอะแยะมากมาย หรืออยากได้คันไหนก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับ เป็นรุ่นอื่นก็มีนะครับผมสำหรับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว